สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ โปเกมอนเวิ
ว้าววันนี้อยู่กับผมเอ็กเกียร์ครับ
ล ผม GODDOG ครับผมเจ้าเดิม
ใช่แน่นอนกันอยู่แล้วนะต่อจาก EP ที่แล้วเลยที่เราพูดถึง
อ่ะ
starter กัน
ครับผม
แน่นอนพอมันเป็นยุค V เราจะไม่พูดถึง starter เจ้า gen สุดท้ายนี้ไม่ได้เลย เจ้า gen 8ใช่ก็คือ
กับการมาของซอยชิว
starter ในชุด Sword and Shield ก็คือ gen 8นั่นเองตัวแรกเลยกัน
ครับ
เอสเบิร์น
เกริ่นก่อน
เอากัน
ทั้งสามตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าตัวใน EP ที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่แบบแค่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่3ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่วิ่งอยู่ใน meta ด้วย อาจจะไม่ได้เป็น top tier นักแต่บางตัวก็เป็น top tier เลยในบางโอกาสในบางเวลา
ก็สับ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 กันไปเรื่อยๆ
แต่เป็น3ตัวที่บอกเลยว่าอันนี้จี๊ดจ๊าดของจริงแน่นอนได้เห็นกันแน่นอน
ใช่
นะ
ถ้าพูดถึง gen 8มันก็จะเป็นฮิบานี่ แล้วก็เมซอน นะอีกตัวหนึ่ง
ครับผมกุกกี้ชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาชื่ออะไร
เดี๋ยวนะ ข้ามไปไหม
<laughs>
เดี๋ยวมันติดอยู่ในหัว
มันคืออะไรอ่ะผมนึกก่อน
ไอ้นี่อะไรโนรุซาริโนริ
คือ ซารุโนริหรือเปล่า
ใช่ใช่ซารุโนริ
ใช่ไหม ซารุเนี่ยแปลว่าลิง
ใช่
หรือเปล่าไม่รู้นะ
สาหร่าย
<laughs> นั่นโนริโนริแปลว่าสาหร่าย
ชื่อซารุโนรินะครับแล้วก็มีฮิบันนี่แล้วก็เป็นเมซอนทั้ง3ตัวก็เป็น
ครับ ครับ
starter ใน gen ที่8หรือยุค Sword and Shield นั่นเอง
กระต่ายกิ้งก่าแล้วก็ลิง
ใช่แต่ว่าพูดถึงว่าตัวที่เป็นการ์ดเด่นๆจะเป็นร่าง3กันหมดเลยนะ
อ๋อแน่นอนเพราะว่า starter ทุกร่างเนี่ยเป็น stage 2เป็น
หรือ ร่าง 2
stage 2ทุกตัวนะฮะ
ใช่ครับผมแต่ทีนี้เราพอมานั่งดูตัวเด่นๆเนี่ยที่เห็นคนเอามาใช้เล่นกันจริงๆอ่ะ
ครับ
ก็พูดถึงตัวแรกเลยก็เป็นเอสเบิร์น เอสเบิร์นนี่จะเด่นทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่เราพูดถึงคือ VMAX
ตัว VMAX แล้วก็ตัวเล็กที่เราพูดถึงก็คือตัวโปเกมอนธรรมดา
ที่มีความสามารถลิเบโร ที่เขาบอกว่าเมื่อโปเกมอนตัวเนี้ยเอสเบิร์นตัวเนี้ยอยู่ที่ตำแหน่ง bench นะ
ครับ
ถ้า turn นี้สามารถขยับขึ้นไปบนตำแหน่งต่อสู้ได้ ความสามารถเขาจะทำให้ดูด
พลังงานไฟ
พลังงาน ไฟที่อยู่ในกองทิ้งการ์ด
ครับผม
ขึ้นไปติดที่ตัวเขาได้อีก2ใบ
โอ้โหก็คือตัวเองไม่มีอะไรเนี่ยอยู่บน bench เฉยๆรอไว้
ใช่
จะตีเมื่อไหร่ขึ้นไปปุ๊บเอาจี้ในหลุม2ใบขึ้นมาติดต่อได้เลย
ถูกต้อง
โอ้โห
ก็บอกว่าแค่มีสวิตช์มีเชือกหรืออะไรก็ตามที่ทำให้โปเกมอนตัวหน้าถอยลงมา
ก็คือบอกแค่ว่าขอแค่มันเนี่ยสลับขึ้นไปใน turn เรา
ใช่ครับผม
โอ้โหก็ดูได้ 2จี้
ก็สามารถเรียกไฟออกมาจากกองทิ้งการ์ดมาได้อีก2ใบ
combo ท่าโจมตีด้วยนะเพราะท่าตีเขาเนี่ยคือตีเสร็จแล้วทิ้งลงไปแล้ว damage ก็ค่อนข้างรุนแรงเลยสำหรับโปเกมอนธรรมดานะครับ
ใช่ เขาใช้ทั้งหมด3ลูกในการโจมตี
ก็คือ
ก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่ประมาณ170 damage
170 180 190ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนั้นนะครับอีกตัวหนึ่ง เอสเบิร์น VMAX ต้องบอกว่าจริงๆก็ดูเหมือนจะตีเบานะ ถ้าโจมตีของเขาไดเฟรมบอล170 damage แต่170 damage สมัยนั้นอะรู้สึกว่ามันจะครึ่งๆกลางๆอะ
ใช่ครับ
เพราะแบบหลายๆโปเกมอนหลายๆตัวตีโอ้โห200กว่า บางทีตี100กว่าตีข้างหลังอีก
โอ้โหคือค่อนข้างที่จะมีอะไรมาเพิ่มเติมเลย
แต่แบบ เอสเบิร์นโผล่มาตี170
แถมติดไหมด้วย
ติดไม่เต็มที่ก็ 109นะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นพอมันขึ้น109ได้นะ
109 109
นั่นหมายความว่าการันตีว่าอีก turn หนึ่งถ้าเขาตีได้อะน็อกนะ
เพราะว่า 190 เนี่ย เป็นเลขที่เกือบจะถึงแตะ 200 อะไรที่ตีเกิน 180 เนี่ย ค่อนข้างจะการันตีว่าถ้าตีซ้ำอีกทีเนี่ยจะตายทุกตัวแล้วต่อให้ถ้าไม่มีใบฮิว
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าถ้าไม่มีใบฮิว
ถูกต้อง แต่ว่าความช้าของเขาก็คือ3 energy นี่แหละ แล้วก็การ์ดไฟเนี่ยโปเกมอน deck ไฟเนี่ยค่อนข้างจะพึ่งเจ้าช่างเชื่อมค่อนข้างเยอะ
แน่นอน
ก็อาจจะทำให้ติดขัดเรื่องเวลาเล่นแล้วไม่เจอช่างเชื่อม
แต่พอเป็นตัวเล็กเนี่ยก็ไม่ได้พึ่งช่างเชื่อมอะไรมากนักแต่อย่างที่บอกว่าพอเป็น
ครับผม
stage 2ก็ต้องมีลูกอม
เช่นเดียวกันนะฮะอีกตัวนึงโอ้โหต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วจี๊ดจ๊าดมาก
ตัวจี๊ดเลยตัวนี้ meta เลยนะ
จี๊ดสุดของรุ่นเลยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อย
3ตัวนี้คือตัวนี้นี่คือไม่พูดไม่ได้
ใช่พูดถึง เวซอน
นะ
ก็คือร่างวิดาอินเทเรียนหรืออินเทเลียนนั่นเอง
อินเทลิออน ครับผม
ต้องบอกว่าโอ้อินเทเลียนทั้งตัวออกถ้าตัวเล็กเนี่ยออกมา2รอบนะ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเด่นทั้งสองแบบเลย
ตัวเล็กพูดถึงตัวเล็กก่อนเลยมีท่าการเรียกเพื่อนท่าตีเรียกเพื่อนเรียกโปเกมอนพื้นฐาน2ตัวลง bench ได้
อันนี้จะเป็น
ที่ติดใช้จู่โจมต่อเนื่อง
นี่จะเป็นตัวที่จะอยู่ในชุด2ยอดนักสู้
ครับผม
ถัดมาเป็นร่างแรกร่างหนึ่งจะเป็นจิมเมเลียน
ติดสินบนความสามารถทีเด็ดของเขา
มีอันแรกที่เป็นติดสินบนเลือก search การ์ดเทรนเนอร์
1ใบขึ้นมือ
1 ใบขึ้นมืออะไรก็ได้
อะไรก็ได้
โอ้โหความสามารถนี้สุดยอดมากปัจจุบันนี้เรียกได้ว่า
ยังใช้กันอยู่เลย
คุณเดินไปงานแข่งไหนอะ ผมรับประกันได้เลยมีอย่างน้อย 3-4 deck ใส่ใบนี้
ครับผม
เพราะว่ามันเล่นได้โอ้โหหลากหลายมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ผสมไม่จำเป็นต้องเป็นคาดเขาก็ได้
คือความสามารถในการรีดกองนะความสามารถไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการรีดกองความสามารถในการที่จะค้นหาการ์ดเทรนเนอร์ที่ถูกจับจังหวะนั้นได้เลยเทรนเนอร์เนี่ยไม่ได้รวมถึงแค่
ใช่ ใช่
support นะมันรวมถึงทั้ง item แล้วก็ทุกอย่างเลยที่มันเป็นการ์ดเทรนเนอร์การ์ด
ใช่แล้วแบบยุคปัจจุบันน่ะล่าสุดที่ออกมามีเลเวลบอลเพิ่มด้วย แล้วเจ้าจิมเมเลียนเนี่ยโอ้โหเลือดไม่ถึงเลือด90พอดีเลย
คือเหมือนเอา level ball เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์อะไรก็ได้เลย
ถูกต้อง
โอ้โหรีดกองเอาเทรนเนอร์ไป search น่ะได้มาใบหนึ่งที่เอาลงไปเนี่ยได้อีกใบหนึ่งโหใบเดียวถึงรีดกองได้2ใบอะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นโอ้ใบนี้บอกเลยว่ามาแรงมากๆปัจจุบันนี้โอ้โหเห็นไปกันให้ลึก
ครับ แต่ว่าใช่ว่าพอโตมาปุ๊บโตมาใช่ว่าไม่มีประโยชน์อย่างที่บอกว่าตัวนี้แซ่บทุกตัว
เพราะว่าพอเป็นร่างสองปุ๊บ ก็ดันเก่งทั้งสองแบบเลย
เลือกได้2ทางอีก
แล้วได้สองทางอีก
ทางที่เป็นติดจู่โจมต่อเนื่อง
เป็น ถ้าเป็นจุดตัวลงต่อเนื่องกันแล้วกันก็จะมีความสามารถในเรื่องของ
ครับผม
Quick Shifter ที่บอกว่าวางตัวนัตเมจ2ตัว
2ตัว
บนโปเกมอน1ตัว
โอ้โหก็คือถ้ามีเขา3ตัวยืนอยู่เนี่ย
60ครับ
วาง20 20 20ได้โอ้โห turn หนึ่ง3รอบนะ
ใช่ก็ใช้ได้ทุก turn อ่ะตอนนี้แต่เขาดีหน่อยคือใช้ได้ทุก turn
ยิงจนตายเลยดีกว่า
ยิงมันตาย
ครับผม damage อะไรขาดไปนี่ยิงทิ้งได้หมด
ก็ ถูกต้องส่วนอีกตัวนึงเนี่ยโกงไหมก็โกงเหมือนกัน
ติดสินบน
ติดสินบนชื่อเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้ได้2 ใบนะ
ภาค 2 ครับผม 2 ใบ
รอบที่แล้วได้ใบเดียวนะ รอบนี้ได้2ใบคือจะบอกว่าโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น
ล้วงกองกันยับยับเลย
ใช่ burn ไวมาก
ครับผม
นะแต่ว่าอย่างที่บอกมันมีโปเกมอนเยอะอะเราต้องเสี่ยงกับการที่โปเกมอนคามือก็นั่งเยอะเหมือนกัน
ครับผมเพราะอย่างที่บอกว่า stage 1 stage 2เนี่ยขึ้นมาก็ไม่ค่อยจะทำอะไรได้
ใช่มันต้องโวทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
ต้องมีการสื่อสารโปเกมอนไปสลับนู่นนี่นั่นบางทีจะใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ผมไปแล้วหมดแผงอด
กลัวทิ้งไง
ไม่กล้าอีก
ไม่กล้าอีกก็แล้วแต่แล้วบางคนก็ประยุกต์ใช้กับการ์ดอื่นๆอาจจะสับไปหรือว่าอาจจะเลี่ยงใช้
แมรี่
แมรี่ นะก็เป็นได้ก็แล้วขึ้นอยู่กับ
สถานการณ์
นะครับต้องบอกว่าโอ้โหมันได้ทั้งสองตัวหรือบางคนใส่สองตัวเลยนะ ใส่ทั้งติดสินบนใส่ทั้ง Quick Shooter
ก็คือเหมือนเป็นทางเลือกไว้เหมือนจะเผื่อมีโอกาสที่อยากจะหาของเนี่ย
ใช่
ก็หาได้
ใช่
แต่ถ้ารู้สึกว่าของพอแล้วมันขาด damage อยากเติม damage เกมนี้ก็ทิ้งไอตัวติดสินบนทิ้งไปก็เป็น Quick Shooter แทน
ใช่แถมท่าตีของเขาจริงๆมีประโยชน์เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าใครที่เล่นกับธาตุน้ำ ก็สามารถเอาเขาขึ้นไปโจมตีได้เหมือนกัน เพราะทำ damage ได้ถึง120แถมยิงข้างหลังอีกด้วย
เป็นตัวเอามาปราบอย่างจูนิเปอร์ EP ที่แล้วได้เลย
ใช่ฮะ
เพราะตัวนี้ไม่ใช่ V และ GX ด้วย
ถูกต้องครับยิงไปปุ๊บยิงต่อต่อตาย
แรง
สบายเพราะว่าเป็นตัวที่น่าสนใจ แล้วก็ปัจจุบันนี้ติด meta แบบแน่นอน
ยับนะครับโหหากันให้ควักเลยเพราะว่ามันมาในชุด7เลย
ใช่
ตัวนี้
พูดถึงตัวเล็กตัวใหญ่ไม่แพ้กัน
โอ้โหตัวเล็กคือลากยาวขนาดนี้ตัวใหญ่มาพลาดได้ยังไง
ถูกต้องตัวใหญ่ของเขาโอ้ท่านี้เลยไดบูเลต
160 damage
160 damage แต่ยิงข้างหลังอีก60ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน็อกตัวเล็กๆได้ค่อนข้างเยอะ
แถมมีบางทีมีกล้องด้วยกล้องติดยิงหลังเป็น90นะ
จับยิงเฉพาะพวกตัวใหญ่ๆนะ
โอ้โหยิงเดเดเนะยิง
โคแบทสองที
ตายนะ
สองทีไงเรียบร้อยก็ปลิวไปหมด
ครับ
แถมจริงๆความแสบมีความแสบในตัวอีกนะท่าแรก
ยังไงโอ้โหตีแล้วยกจี้กลับขึ้นมือได้60 damage
High Snapper ก็คือตี60แล้วก็ยกจี้ก็คือเอาจี้ของฝั่งตรงข้ามอ่ะกลับขึ้นมาหนึ่งลูก
60 damage ก็แรงนะ
แรงแรง
คือแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาอะใช้จี้เดียว
ใช่คือหยอดหยอดหยอดแล้วโอ้โหแสบมากตีเบาแต่รู้สึกสะทกสะท้านในใจ
ยุคนั้นเนี่ยมีแค่มอสโนอาจจะไม่เห็นผลอะไรมากแต่พอยุคนี้เนี่ยมันมีเมลอนด้วยถึงแม้บางทีบางคนอาจจะชอบแบบตีแรงๆมากกว่ายุคนี้จะเป็นยุคแห่งการตีแรง
รีบๆติดแล้วก็ตีหน้าตีหลังตีหน้าตีหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็บอกโหแต่ว่าอย่างที่บอกการตีหลังบ่อยๆบางทีก็จะเจอพวกมิวการเบน
มิวการเบนใช่เพราะว่ามีโปเกมอนที่ตีหลังเก่งๆหลายตัวมากอย่างบูลโอส
ใช่เขาก็จะใส่อิตาเลียนตัวเล็กมาอีกเพื่อจะไป Quick Shooter เจ้ามิวกันเบนอีกที
คือโวไป 2-3 ตัวนี่จะยิงหัวบวมนะตัวเดียวตายเลย
ก็บอกว่าออกมาแก้กันเองแล้วก็โอ้ดันให้มันขึ้นไปอีก
สุดยอดเลยคือมีทั้งทางเลือกเลยน้ำชุดนี้ต้องบอกเลยว่าการมาเมลอนเนี่ยเก่งมากๆแถมยังมีมอสโนตัวเก่าอยู่แล้วด้วยคือตอนแรกก็ใช้มอสโนกันตอนนี้มีเมลอนนี่แทบจะไม่ต้องใช้มอสโนเลยใส่อย่างอื่นได้ไปใส่เนี่ยจิเมเลียน
ใช่ตัวอย่างตอนนี้ใส่จิเมเลียนกันเยอะมาก
ครับผม
นะครับโอ้โหพูดถึงตัวนี้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันจะบอกว่าอีกตัวนึงจะน้อยหน้าหรือเปล่า
สายเขียว
สายเขียวเจ้าโดนุสลิ
ครับผม
ครับหรือร่างวิทยาการของเขาก็คือ
กอริลันด้า
ตัวนี้เนี่ยออกมาก็สองแบบเหมือนกันแต่ถ้าตัวเล็กที่เราพูดถึงคือตัวธรรมดานะ ก็จะที่เด่นๆก็จะเป็นตัวของที่มีความสามารถ Vortex Beat
ในการที่จะติดจี้พลังงานพื้นฐานพืชหญ้า2ใบ
พืช สองใบติดได้แค่ตัวเดียวนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของการเรียก
นะให้โปเกมอน 1ตัว
energy คือถ้าแปลงได้อะ ก็จะไม่ขาด energy เลย
ตัวนี้จะไปอยู่ทางเป็นโปเกมอน support แถวหลังโอ้แต่ก็อยู่เรียกว่า
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็น
deck ไหนที่มีเขียวต้องมีเขาเลย
ใช่แล้วด้วยความที่เลือดเขาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ
170ใช่ไหม
170เยอะกว่าหลายๆตัวทำให้การลากขึ้นไปแล้วจะน็อกเขาเนี่ยทำได้ยากพอสมควรเหมือนกัน
ค่อนข้างยากบางคนต้องเอา GX มาแลกเลยนะ
ถูกต้องเพราะว่าเลือดมันสูงมากนะครับแล้วตัวด้วยความตัวนี้เป็น
ถ้าอยากจะน้องให้ตาย
support นะก็เขาต้องมีตัวตีนะ
ก็คือตัวเขาเองเนี่ยแหละก็ตีได้เหมือนกัน
ตัวเขาเองแต่เป็นร่าง VMAX ส่วนใหญ่จะเป็น VMAX ที่มาตี
กอริลด้า VMAX ครับผมยังไงครับคุณไอเกีย
ก็เป็นท่าของไดบาลาดนะครับที่โจมตี base damage เนี่ย130แต่ว่าสามารถถอด energy พืชได้สูงสุด3ลูกลูกละ50ที่บวกเข้าไป
ก็เป็น280โอ้จริงๆน็อกรู้ได้ยัน VMAX เอ้ยได้ยัน tag team เลยนะ
ใช่ใช่ได้ tag team สูงเลย
ผมทำให้ผิดท่าเขาก็อยู่อย่างนี้
ใช่
เป็นเบ่งกล้ามอยู่
ก็ ตีแรงพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
ติดตีชาร์จตีติดตุ้ม
ก็คือเอาไอ้ตัวกอริลด้าตัวธรรมดาเนี่ยแหละติดให้
ใช่ Vortex Beat นี่แหละติดให้
โอ้หากินกันเองก็คือเรียกได้ว่าใช้ได้เลยตีแรงซะด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นการทำ damage แบบตุ้มเดียวนะก็ถามว่าอาจจะไม่เด่นเท่าอิตาเลียนแต่ว่าก็มีความสามารถเก่งกาจพอสมควร
ไม่แสบเท่าเพราะว่าอาจจะพูดว่าในสายเขียวตัวที่เป็นตัวตีอาจจะมีตัวเลือกค่อนข้างมากมายมากกว่า
ใช่
อย่างตัวน้ำที่โปเกมอนที่เป็นตัวตีจี๊ดๆจริงๆเนี่ยมีตัวเลือกค่อนข้างน้อยอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นกอริลด้าที่มีความสามารถ Vortex Beat เนี่ยค่อนข้างเก่งนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นแพ็คนี้จะมี deck ที่เรียกว่ามิวเขียวขึ้นมานะอย่างที่ GODDOG บอก
ครับ
มันมีหลายตัวที่ใช้สีเขียวตีแต่ว่ามันติดเรื่องของ stage 2ติดเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็ใช้มิวนี่แหละเอามาตีกัน
ครับ
นะครับแต่ด้วยความว่าโอ้ ดูดติด2จี้ได้ทุก turn เนี่ยผมว่ายังไงก็โกงมากๆแล้ว
คือต้องบอกว่าทั้ง3ตัวที่เราพูดมาเนี่ยทุกตัวเนี่ยมีจุดเด่นของตัวเองกันหมดเลยอย่างเอสเบิร์นเนี่ยคือเก่งในตัว
เก่งในตัว
จบในตัว
ใช่
อินเทเลียนนี่ก็ไปหาคนอื่นได้หมดนะร่างเล็ก
ใช่
VMAX ก็เป็นตัว main ตัวหลักไล่ยัดไล่ยิง
ถูกต้อง
พอมาเป็นสายเขียวโอ้โหเจ้ากอริลันด้าตัวเล็กนี่คืออยู่ทุกเขียวเลย
อยู่ทุกเขียวเลยใช่
ทุกเขียวต้องมีเขาพอเป็นตัวใหญ่อยากตีแรงๆก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันเรียกว่าอูฐทั้ง3ตัวนี้ก็บอกว่ามีจุดเด่นคนละแบบกันมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยจะจัดเด็กในรูปแบบไหนออกมานะครับก็
ต้องบอกว่า3ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เข้มที่สุดใน starter ทั้ง8 gen เขาให้ออกมาในโปเกมอนเลยในตอนนี้ใน format ไทยตอนนี้
ก็ในอนาคตก็อาจจะได้เห็น3ตัวนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
gen 9หรือยังไง
ไม่แน่อาจจะอยู่ gen นี้แหละอาจจะมีออกมาอีกในอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋อ ครับ ก็จบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 2 EP เต็มอิ่มเลยนะกับ starter ที่เรามาให้ดูกันครับผม
ก็เรียกได้ว่าที่เราพอเอามาเนี่ยก็พอที่จะพอหอมปากหอมคอเท่านั้นเอง
ครับผม
ต้องบอกว่าอูจริงๆอาจจะมีบางตัวที่เรานึกไม่ถึงก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวไหนแล้วอูจี๊ดๆแล้วแบบ
ครับ
เราสองคนยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราได้นะ
น่าเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
ว่าเฮ้ยตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะพี่ยังไงนะบอกมาได้นะครับผมถ้าใครอยากที่จะหาซื้อหาสะสมนะอยากจะดูเจ้าหน้าค่าตาความเก่งกาจของเจ้า starter ทั้งหมดที่เราพูดถึงไปเนี่ย
มันเป็นยังไงแต่ละตัวนะฮะ
ครับผมก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผมส่วนใครนะอยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook LYNX Trading Post ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมGODDOGครับ
ผมเพชรเกียร์ครับผม
ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับและยังสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยครับ